วันนี้วันหยุด ฉันว่าจะลองฝึกทำขนมดู จะทำเมนูไหนดีนะ มีแต่อันน่าสนใจทั้งนั้นเลย เค้กสตรอเบอรี่ก็น่ากิน เค้กวานิลา เค้กใบเตย อืม บราวนี่ อันนี้น่าสนใจจัง ดูจากวิธีทำก็ไม่ค่อยยุ่งยากด้วย งั้นฉันทำบราวนี่นี่แหละ โอเค ก่อนอื่นฉันต้องไปซุปเปอร์ไปซื้อวัตถุดิบมาก่อน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ของเยอะจัง อย่างแรกเลยฉันต้องซื้อแป้งสาลี แล้วก็ช็อกโกแลต อันไหนนะ อ่า อันนี้หรือเปล่า โอเค เอาอันนี้แหละ แล้วก็เนยอยู่ตรงไหน โอเค เอาเนยด้วย เอ๊ะ อันนี้น่ารักจัง เป็นที่ตกแต่งหน้าเค้กสินะ มีลายแมว ลายดอกไม้ มีลายกระต่ายด้วย อันนี้ดอกไม้สีชมพู เดี๋ยววันหลังฉันค่อยมาซื้อ ตรงนี้มีช็อกโกแลตชิพด้วย ฉันเอาไปใส่ในบราวนี่ด้วยดีกว่า อืม แค่นี้ก็น่าจะครบแล้วแหละ ไปคิดเงินเลยละกัน คิดเงินให้หน่อยค่ะพี่สาว
ได้เลยจ้า
เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณมากค่ะพี่สาว หนูไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เอ๊ะ เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีน้ำเลมอนขายด้วย ร้อนๆแบบนี้เอาสักแก้วดีกว่า เอาน้ำเลมอนหนึ่งแก้วจ้า ได้เลยจ้า เฮ้ย ชื่นใจจัง แก้วละเท่าไหร่จ๊ะ แก้วละสิบบาทจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ ดีจังเลยแฮะ มีร้านน้ำอยู่ตรงข้ามบ้านด้วย ทิ้งขยะก่อนนะ อ้าว เลย <laughs> ปะ เข้าบ้านกัน ลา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  ลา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  เอาล่ะ ของที่ฉันซื้อมามีช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลต แป้งสาลี แล้วก็เนย แต่เอ๊ะ มันต้องใช้ไข่ไก่ด้วยนี่นา ทำยังไงดีอะ ในตู้เย็นมีไหมนะ เฮ้ยค่อยยังชั่ว คิดว่าต้องออกไปซื้ออีกรอบซะแล้ว อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ วัตถุดิบครบแล้ว งั้นเริ่มทำเลยนะ ก่อนอื่นฉันต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน โอ้โห ฉันดูเหมือนเชฟเลย เป็นไงล่ะ โอเค ขอเคลียร์โต๊ะก่อนนะ จะได้มีพื้นที่วางหม้อ เอาของไว้ข้างๆก่อน อืม ฉันจะใช้หม้อใบนี้ละกัน ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ แค่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป อย่างแรกเลยฉันก็จะใส่แป้งสาลีก่อน อ้าว แป้งฉันอยู่ไหนล่ะ ใส่แป้งสาลีลงไป จากนั้นก็ตามด้วยเนย แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตชิพ อืม ไม่สิ ช็อกโกแลตชิพ นั่นแหละ ใส่ลงไป จากนั้นฉันก็จะใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ คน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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมจะเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อยมือเหมือนกันนะเนี่ย อะ เป็นเนื้อแบบนี้น่าจะใช้ได้แล้ว กลิ่นหอมมากเลย จากนั้นฉันก็จะเอาใส่แม่พิมพ์นะ ฉันใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม เอาล่ะ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เหลือแค่เอาขนมเข้าเตาอบเท่านั้น นี่ขนาดยังไม่ได้อบนะเนี่ย กลิ่นหอมมาก หอมจนฉันจะอดใจไม่ไหวแล้ว ฉันอยากกินแล้ว บราวนี่ ฉันเลือกนาย เข้าเตาอบไปเลย ฮะ เสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง แต่กลิ่นหอมมากๆเลย หอมเนย หอมช็อกโกแลตสุดๆ ฉันภูมิใจในตัวเองจัง นี่เป็นการทำขนมครั้งแรกของฉัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะประสบความสำเร็จ มันเกินคาดมากๆ คงเหลือแต่เรื่องรสชาติแล้วเหรอเนาะ มาลองชิมดูกัน อืม อร่อยนะ รสชาติได้เลย ขออีกสักชิ้น อืม อร่อยจังเลย วันนี้ฉันรู้สึกภูมิใจตัวเองมากๆ เหมือนฉันเพิ่งค้นพบตัวเองว่าฉันมีพรสวรรค์ในการทำขนม อืม รู้สึกดีจัง เดี๋ยวเอาไว้วันหลังฉันจะลองทำเมนูอื่นนะ งั้นฉันขอตัวไปกินบราวนี่ที่เหลือก่อน บ๊ายบาย